นี่ครับเครื่องตัดพลาสมานะครับที่ว่าช่างใช้อยู่เนี่ยคือช่างช่างใช้เครื่องตัดพลาสมาตัวนี้นะครับเพื่อนแต่ว่าก็อยากได้เครื่องตัดพลาสมาที่ว่าแบบเล็กกระทัดรัดนะครับเล็กกระทัดรัดก็ตัดได้หลายมิลความหนาครับนี่นี่ตัวนี้เลยนี่เนี่ยตัวนี้เป็นแม็กเวลนะครับแม็กเวลตัวเนี้ยสีเขียวๆนี่เลยตัวเนี้ยตัดดีตัดดีนะครับตัวนี้คือ ตัดได้ไฟไฟปรับได้ถึงเท่าไหร่อ่ะ ไฟปรับได้ถึงห้าสิบนะครับตัวเนี้ยปรับไฟได้ถึงห้าสิบนะครับแต่ว่าช่างจะปรับอยู่ประมาณสักสี่สิบ เนี่ยสี่สิบสี่สิบนิดๆประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลยตัดเหล็กประมาณสักสี่มิลเนี่ย เนี่ยตัดได้สบายเลยนี่เหล็กกลมๆเนี่ยนะครับก็ตัวนี้เวลาซื้อมาก็จะให้สายมาสายเนี่ยรู้สึกว่าประมาณห้าเมตรนะครับห้าเมตรห้าเมตรหรือเจ็ดเมตรไม่จำไม่ได้ประมาณนั้นแหละไม่ได้วัดดูนะครับแล้วก็จะให้สายเนี่ยสายลมมาแล้วก็ตัวกรองนี่ตัวกรอง ตัวตัวกรองเป็นตัวกรองเป็น regulator นะครับสำหรับกรองดักน้ำกรองอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยให้มาครบชุดเลยนะครับมาถึงก็เสียบไฟบ้านใช้งานได้เลยนะครับใช้ลม ต่อด้วยลมถังลมยิ่งใหญ่ยิ่งดีถังลมครับแต่ว่านี่ของของผมใช้ใช้ถังลมแค่สามสิบลิตรเองนะครับเนี่ยก็จะเป็นหัวรุ่นนี้เลย นี่รุ่นหัวรุ่นนี้เลยนะครับก็ใช้งานดีครับใช้งานดีไฟแรงตัดร้อยมากตัวนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับโอเคใครสนใจก็ หาซื้อมาใช้ได้เลยนะครับรุ่นนี้รับประกันสองปีนี่นะครับรับประกันสองปีอันนี้ก็น่าจะสองปีแล้วใช้อยู่นะครับรับประกันสองปีก็ใช้อยู่ประมาณสองปีแล้วนะครับคุ้มค่านะครับคุ้มค่าโอเคนะครับ